สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการศึก 12 ราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
แน่
วันนี้ทั้งหนุ่มๆสาวๆตลอด
ครับ
3 สัปดาห์กับรายการศึก 12 ราศี
ครับผม
นั่งอยู่หน้าจอติดหนึบไม่ไปไหนไม่เปลี่ยนช่องเลย
ครับผม
เพราะว่าผู้ร่วมศึกของเราวันนี้เนี่ยเป็นทั้งหนุ่มและสาวในฝันของใครอีกตั้งหลายคน
จะใช่ไหม
เอ้าทำไมถามอย่างนั้นล่ะคะ
สักบางคนน่ะสวยหล่อโอเค
ถึงกับอึ้งเลยเหรอ
น่าจะเป็นในฝันแต่บางคนมันน่าจะถูกตัดทิ้งนะเป็นแบบว่า
บางคนที่คุณตัดทิ้งเนี่ยอาจจะไปเป็นหนุ่มสาวในฝันของคนอื่น
ฝันร้ายอะสิ
อ้าวไม่รู้ว่าจะฝันดีหรือฝันร้ายพบกับพวกเขาเลยค่ะ12 ราศีหนุ่มสาวในฝันค่ะ
เมื่อไรแต่มันเป็นไปได้ไง ที่คิดเลยคิดเลยนึกไม่ออกเลยหัวไร ไม่ชอบสักหน่อยแต่พอจะแอบไปบนถึงเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักเธอไหมอาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า อยากห่วงเธอ ไม่รู้สินะเพราะอะไร อยากหาเรื่องมากมาย ที่แก้ไปเธออยู่อย่างนี้เพราะกันนี้คือคำตอบของคนที่แอบรักใคร ก็เป็นแล้วประมาณนี้
ขอต้อนรับหนุ่มสาวในฝัน 12 ท่าน 12 ราศีสวัสดีค่ะยังไม่ครบใช่ไหมคะ
อะไร
ครับผม เขาเพิ่งโทรมา
เอ้าเหลือแจ็คอีกคนเหรอ
แม่แซว
ขอโทษ 12 ราศี 12 คนสวัสดีค่ะ
คุณแม่ก็แซวลูก
นี่แจ็คแฟนฉันเอาแล้ว
แจ็คแฟนบิวครับผม
ยัง
แจ็คแฟนบิวครับ
เป็นแฟนบิวอยู่เปล่า
ยังไม่เลิกครับเพราะว่าเพิ่งซื้อกระเป๋าหลุยไปให้ครับผม
อ๋อ
เลิกไม่ได้เลิกไม่ได้หมดไปเยอะอยู่
นี่ไงอาจารย์ลิงทั้งหมดคือหนุ่มสาวในฝันตั้งแต่พี่จิ๊กเลยพี่จิ๊กโบวี่ เกินฝันร้าย
จริงๆนะพี่จิ๊กสมัยก่อนนะบางทันไหมพวกเราทันไหมพี่จิ๊กนี่นะสวยมากใส
ไม่ต้องสมัยก่อนเอาสมัยนี้
ไม่
อะไรนี่
แล้วใสปิ๊งแล้วใครไป เนี่ยน่ารักมากเลย
มันกระต่ายมันกระต่าย
มีแต่คน
อย่าไปว่าเขาทำคีโมอยู่
ดีไซน์ดีไซน์
พี่เพชรก็เป็นหนุ่มในฝันโตโน่ก็เป็นหนุ่มในฝัน แต่นี่คงไม่ฝันละเลิกฝันละ
เอ๊จินตลาไงจินตลา
อะไรฮะอะไร
แตงโมแตงโมแตงโมจินตลาต้องมาเป็นจินตลาบ้างนี้
เฮ้ยนี่เอาของผมไปเล่นเนี่ย
บุญล่ายืมขอยืม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนจะเกิดศึกกันขึ้นนะเรามาประชันดวงประจำที่ก่อนดีไหม เล่นกันไปเล่นเกมกันไปเอามารับหนุ่มสาวกันสักหน่อยไหม
เอาแบบแรงๆเลยนะ
เอาแรงเลยเหรอ
เอาแรงเลยดีกว่า
ไม่ไว้หน้านะ
ไม่ต้องไว้หน้า
คุ้นเคยกันดีเปิดศึกข้อที่
หนึ่งราศีใดในช่วงนี้จะสวยเพราะเสน่ห์แรง
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมสายหน้าเลยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผม
จัดไปต่อว่าราศี
ราศี สิงห์
ราศีสิงห์ค่ะพี่โตโน่
คือปกติผู้หญิงของเขาเนี่ยผมก็สนิทอยู่แล้ว
ครับ
รู้จักอยู่แล้วผู้หญิงของเขา ของโตโน่
เราก็มีสนิทบ้างเราก็มีสนิทบ้าง
สนิทแล้วก็คือรู้สึกว่าอยู่ดีมันปึ้งปึ้งแล้วเราแบบเฮ้ยโหแบบแสดงว่าเสน่ห์แรงปุ๊บปั๊บแล้วคือเพื่อนเราคนนี้ไม่ได้บอกเลยว่าเฮ้ยคุยกับคนนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย ไปแอบคุยกันตอนไหนแสดงว่าเขาเสน่ห์แรงกินเงียบ
แล้วเราอ่ะของเราอ่ะชงจางเหรอ
ๆไม่มีผมไม่มี
อ๋อเหรอ
ไอ้นี่เหรอฮะนี่คือมุมมาม
มุมมาม
ครับเลอะเทอะ
ยินโซตอบว่าราศี
เราคิดว่าคุณพลอยอ่ะ
ราศีพิจิกค่ะ
อ้าวทำไมเป็นพี่พลอยอ่ะ
เพราะอะไร
คือยิบว่าคือผู้หญิงสมัยเนี้ยชอบผู้ชายตลก
เฮ้ยผมไม่ใช่คนตลก
ไม่ใช่คนตลก
ผมเป็นคนมีสไตล์
ใช่แล้วหลังๆคืองานเยอะมากด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับคนก็จะแบบว่าเห็นผลงานเขาเยอะ แล้วก็น่าจะเกิดความสวยเพราะความเสน่ห์แรงได้
จากหนังมีโฆษณามีงานตรึมพี่ยิ่งยงค่ะ
ครับผม
พี่ยิ่งยงตอบว่าราศีมีนค่ะ
ครับผม โบวี่
ค่ะ
เขาสวยเสน่ห์แรงอยู่แล้ว
โบวี่ผมถามคุณจริงๆนะครับ
ค่ะ
เสื้อของคุณเนี่ยตัดเย็บเสร็จหรือยัง
คือว่าซักแล้วมันหดค่ะแต่ตอนซื้อมันยาวกว่านี้
กระโปรงยังไม่เสร็จเลยยังหลวมอยู่เลยนั่นน่ะ
เสน่ห์แรงใช่ไหม
ใช่ครับเสน่ห์แรง
แล้วก็จะซวยด้วยความเสน่ห์แรงของเขา
ถูกต้องครับ เพราะว่าเขามีคนมาจีบเยอะ คนชอบเยอะ
เขามีแฟนแล้วครับผม
จีบอยู่หลังฉากนี่
แฟนเขาบวชอยู่ด้วยคุณบี้ครับ
ทำไมอ่ะ
เป็นคนละบี้
คนละบี้
พี่จิ๊กค่ะพี่จิ๊กค่ะตอบว่าราศีเมษค่ะ
น้องซันนะครับ
ทำไม
ทำไมถึงเป็นน้องซัน
เปลี่ยนจากอะไรเปลี่ยนจากอะไร
เปลี่ยนจากว่าความเงียบก็ลองดูว่าความเงียบมันอาจจะเป็นเสน่ห์ความเงียบเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของผู้หญิง ผู้หญิงจะชอบแล้วก็จะเป็นคนไม่พูดไม่จาแต่บางทีคนฉลกฉลาก อะไรกระโตกกระตาก
ฉลกฉลาก
กระโตกกระตากเนี่ย
ถอดนี่ออกเลยกว่ามันรัดหัว
ไม่ค่อยมีอะไร
ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ค่อยมีอะไร
ไม่ค่อยมีอะไรถ้าจะเป็นคนไม่ค่อยมีอะไร อย่างเงี้ยน้องมิ้วอะเยอะไปเล่นเยอะมากเบื่อ
น้องบิวน้องบิว
น้องมิ้วก็เบื่อแล้ว
เอามาต่อว่าราศี พิจิกค่ะเป็นปอยค่ะ
พี่ปอย